วัดกลางคลองสี่จังหวัดปทุมธานีร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้เปิดโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราชครั้งที่สอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาจัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและพิธีทอดผ้าป่าประจำวันพระเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของข่าวบุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวดีๆแบบนี้ได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนา รวมไปถึงเรื่องราวการแบ่งปันน้ำใจเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า มาฝากกันค่ะ โดยทางวัดกลางคลองสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะได้เปิดโรงทานครั้งที่สองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราชค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตประจำวันทางวัดกลางคลองสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนำโดยพระครูสุนทรธัญรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลลาดสวาย เจ้าอาวาสวัดกลางคลองสี่ได้เมตตาเปิดโรงทานแจกถุงยังชีพจำนวน สามร้อย ชุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยทางวัดได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และยังได้รับความเกื้อกูลจากคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญนำอาหารสำเร็จรูป สี่ร้อยแปดสิบ กล่อง น้ำตาลทราย สามร้อย ถุง มีกรอบ สามร้อย กล่อง ขนมอบแห้งและน้ำดื่ม มาร่วมบริจาคเพื่อสมทบถุงยังชีพของทางวัดกลางคลองสี่ด้วยค่ะ และทางด้านนายองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์เรืองโรจน์ผู้แทนเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้น้อมถวายนมกล่องพร้อมสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือจำนวน สามร้อย ชุดแด่พระครูสุนทรธัญรักษ์ ด็อกเตอร์ เพื่อร่วมสมทบการจัดตั้งโรงทานในครั้งนี้อันเป็นการแสดงความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ
จริงๆแล้วว่าเราคนพุทธนะคะ ขนาดท่านเป็นพระสงฆ์ซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะท่านยังมีจิตใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้ระดมทรัพย์ทรัพย์ทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่มาบริจาคนะคะแล้วก็ทรัพย์สินส่วนของวัดนะคะที่ได้ในการไปซื้อของมาแจกชาวบ้านนะคะอันนี้ก็คิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะเพราะว่าวัดโรงเรียนบ้านเป็นส่วนที่เรารวมกันอยู่แล้วนะคะอย่างนี้เป็นการช่วยเหลือกันโดยเนื้อแท้เลยค่ะก็รู้สึกดีใจแทนชาวบ้านนะคะว่าที่หน่วยงานหลายๆหน่วยงานไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลหรือว่าพี่น้อง ชาวลาดสวายที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะคะที่ได้มาช่วยเหลือกันนะคะดีใจแทนพี่น้องค่ะ
วันนี้ ยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางวัดกลางคลองสี่ กับโดยการนำของท่านพระครูสุนทรธัญลักษณ์ด็อกเตอร์ ซึ่งได้จัดกิจกรรมโครงการแบ่งปันความสุข ให้กับประชาชน ชาวตำบลลาดสวาย ที่มี ความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งการจัด กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับซึ่งมี ผู้ให้การสนับสนุน การจัดกิจกรรมมากมายครับนำทั้งอาหารสดและอาหารแห้งมาจำนวนมากมามอบให้กับ พี่น้องชาวตำบลลาดสวายซึ่งได้รับความเดือดร้อน คิดว่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆไปจนกว่า สถานการณ์ดีขึ้นเป็นปกติ
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลานะคะได้จัดพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและจัดพิธีทอดผ้าป่าประจำวันพระเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรมแปดค่ำเดือนเจ็ดศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบุพเปตพลีเนื่องในวันพระภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้าและทางด้านพระสมุสุภวัฒน์ธรรมสุโภได้แสดงธรรมหนึ่งธรรมาสน์พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยามสูตรและได้ประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วจากนั้นตัวแทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานต่อมาเป็นพิธีอัญเชิญขบวนผ้าป่าประจำวันพระเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ซึ่งประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรนุชนิรนาถรังสรรค์ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าจากนั้นพระอาจารย์พรหมสรรอภิวัฒโนประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาพร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลีในโอกาสนี้สาธุชนได้น้อมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานต่างมีความสุขอิ่มบุญกันทั่วหน้าและจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาร่วมงานบุญกันอีกในครั้งต่อๆไปค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะ Boon News ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุชาติพัฒกิตติโก ธุดงคสถานชลบุรีนะคะได้เมตตามาเทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่าเรื่องเวลาส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นี้แต่ละศูนย์ได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมงานบุญเป็นแบบออนไลน์เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกันพร้อมทั้งได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ของแต่ละศูนย์ที่ได้สลับกันมาเทศสอนญาติโยมเช่นเดียวกันกับพระอาจารย์สุชาติพัฒกิตติโก ธุดงคสถานชลบุรีได้เมตตามาเทศสอนธรรมะผ่านช่องทางออนไลน์ในรายการธรรมะพบสุขโดยในครั้งนี้พระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องเวลาโดยมีเนื้อหาโดยย่อว่าชีวิตคนเรามันสั้นเปรียบกับการเอาไม้มาขีดเป็นรอยในน้ำรอยนั้นก็จะหายไปในพริบตาฉะนั้นขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทหมั่นสั่งสมบุญสร้างบารมีทั้งทานศีลและเจริญสมาธิภาวนาค่ะ
หกสิบปีเนี่ยมีเวลากี่วัน เวลาของนักสร้างบารมี เวลานั้นมีจำกัด ถ้าหากพวกเราคิดว่าชีวิตของเรา มีชีวิตอยู่ถึงหกสิบปี ในหกสิบปีนั้นเราจะมีเวลาหรือวันเวลาของเรานั้น สองหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย วันเท่านั้นเอง เราคิดดูว่า สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วันเนี่ยเป็นเวลาหกสิบปี ในหกสิบปีเนี่ย เวลากลางวันก็จะเหลือ สามสิบปี เวลากลางคืนสามสิบปีเวลากลางคืนนั้นเป็นเวลานอนส่วนเวลากลางวันนั้นเป็นเวลา ที่เราดำเนินชีวิตนะ ถ้าหากว่า ในสามสิบปีเนี่ย เรามีเวลาการดำเนินชีวิต ทั้งหมดมีกี่วันเรามาดูกันว่ามีกี่วัน เวลาชีวิตเราจะมี เวลาสามสิบปีเราจะมี หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ วันเท่านั้นเองนะ ดังนั้นเนี่ย ชีวิตคนเรามันสั้นนะ ถ้าหากนักสร้างบารมีคิดว่า เวลาระยะเวลาในการสร้างบารมีในสามสิบปีเราต้องใช้ชีวิตนะมีใช้ชีวิตทั้งดำเนินชีวิตในการทำมาหากิน ในการดำรงชีวิต ถ้าเรามาเฉลี่ย ชีวิตของเราที่ได้สั่งสมบุญนั้น มันมีไม่มาก ถ้าเฉลี่ยนะ ถ้าเรามาหั่นอีกนะ ในสามสิบปีเนี่ย เราดำเนินชีวิต ด้วยนะด้วยการดำรงชีวิตในสามสิบปีแต่เราจะ มาสร้างบารมีหรือสร้างบุญเนี่ยเราจะมีเวลากี่วัน หลวงพี่ก็เลยมาหารอีกครึ่งหนึ่งเป็นสิบห้าปีในการสร้างบารมีนะ ในสิบห้าปีเนี่ยเราจะมีเวลา สร้างบุญอย่างเต็มที่เลยเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันเท่านั้นเอง นะ ถ้าเปรียบเทียบกับเงินทองเนี่ย ถือว่าไม่มากเลยนะสำหรับเงินทองเนี่ยสามารถที่จะเติมได้นะขาดไปสิบบาทก็สามารถเติมเป็นยี่สิบบาทสามสิบบาทได้ ส่วนเวลาของชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดเราหมดเวลาไปหนึ่งวันวันที่น้อยลง คือวันที่เราต้องสร้างบารมีน้อยลง ดังนั้นเนี่ยให้เราคิดว่าชีวิตของเรามันสั้น ชีวิตของเราเนี่ยเปรียบกับ การที่เอาเนี่ยไม้นะมาขีดเป็นเส้นของน้ำเนี่ย รอยของน้ำเนี่ยก็จะหายในไปในพริบตา นะฉะนั้นมนุษย์นะอายุไขของมนุษย์เนี่ย มันสั้นฉะนั้นเลยเนี่ยให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะ เหมือนที่หลวงพี่เปรียบเทียบวันเวลาให้ว่า เวลาของชีวิตนั้นมีจำกัด เวลาของชีวิตนั้น นับได้ นะ มีจำนวนที่เราสามารถนับได้แต่เวลาของชีวิตของคนนั้นไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาแล้วก็ตายบางคนเกิดมาสิบวันก็ตายบางคนเกิดมา เป็นหนุ่มก็ตาย ดังนั้นเรา จะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะ ด้วยการสั่งสมบุญบารมีนะสิ่งที่เราจะทำได้ในวันเวลาที่เหลืออยู่ นะ ก็คือการ ทำทานนะหรือสร้างความดีด้วยการให้ทานนะ รักษาศีล และเจริญภาวนานะ สิ่งที่เราจะทำได้ในปัจจุบันก็มีประมาณเท่านี้นะ
ไปอนุโมทนาบุญกันต่อที่ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระโดยภายในงานได้มีจุดบริการเช็คอินโควิดด้วยค่ะณ ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญพิธีบูชาข้าวพระเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาโดยได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียงกันด้วยใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยซึ่งเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ที่จะยังบุญกุศลเป็นสิริมงคลให้เกิดแก่ตัวผู้สวดบุคคลรอบข้างและยังความสงบสุขร่มเย็นให้บังเกิดขึ้นทั้งยังเป็นการได้ทบทวนตรึกระลึกนึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านบทสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น และการจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ภายในงานได้มีจุดบริการเช็คอินโควิด สิบเก้า โดยน้องๆอาสาสมัครได้มารับบุญทั้งต้อนรับและส่งกลับประทับใจกันอย่างสนุกสนานบุญบันเทิงแม้จะเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทุกท่านก็ปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับทางธุดงคสถานพิษณุโลกได้จัดพิธีบูชาข้าวพระเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าในช่วงนี้นะคะทั่วโลกกำลังประสบกับปัญหาโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกๆฝ่าย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพิษณุโลก โดยได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือน ณ ห้องแก้วบรรลุธรรม ธุดงคสถานพิษณุโลก ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง จี บี เอ็น โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ณัฐกรสุวรรณโน รองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านที่มาในงานได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน และนั่งห่างกัน โดยได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบบุญพิธีบูชาข้าวพระ ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ นับเป็นวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก แต่ว่าในวิกฤตการณ์นี้ก็สามารถพลิกให้เป็นโอกาสได้ค่ะ โดยเฉพาะยอดนักสร้างบารมีนะคะ ที่จะได้มาสั่งสมบุญให้ทับทวีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นบุคลากรภายในวัดพระธรรมกาย ที่ได้ถือปฏิบัติตามหลักวิชาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการเวียนนั่งสวด เดี๋ยวเราไปรับชมเรื่องราวดีๆนี้ พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญ
แล้วขอเรียนเชิญให้มาสวดธรรมจักรที่วัดพระธรรมกาย หรือวัดใกล้เคียงก็ได้ เพราะว่าดิฉันเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทุกวัดนะคะ ในประเทศไทยมีการจัดสวดธรรมจักรทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะที่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอยากเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ที่ยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่เข้าใจนะคะ ซึ่งบทสวดเนี้ยมันเป็นบทสวดแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตัดให้มีการสวดธรรมจักรเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอเรียนเชิญค่ะ
วันนี้รู้สึกมีความสุขนะคะปลื้มปิติใจที่ได้มาร่วมสวดธรรมจักรนะคะ แล้วก็มาเวียนประทักษิณนะคะกับทีมสำนักนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเรานะคะได้รวมตัวกันนะคะ ได้มากันกันใจของเราอะค่ะให้ใสสว่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นพลังนะคะในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไปค่ะ ซึ่งบุญในการสวดธรรมจักรนะคะ ก็เป็นบุญที่จะทำให้เรานะคะ มีความบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นบุญนะคะที่จะทำให้หมู่คณะของเรานะคะ เข้มแข็งแล้วก็มีพลังในการที่จะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
หากว่าพวกเราได้ทำตามหลักวิชาด้วยการเวียนนั่งสวดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เชื่อว่าผลแห่งบุญนี้จะพาพวกเราให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ คุณสุชาดาทองมาลัยนะคะ ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นที่ต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน ไปติดตามได้ในช่วงของ World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ World News นะคะ ซึ่งเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามการสร้างบารมีในต่างประเทศกัน โดยในวันนี้ค่ะ เราจะไปเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีบุพเปตพลีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้จัดงานบูชาข้าวพระในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นประเทศอังกฤษ พร้อมกับพิธีบูชาข้าวพระณวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีตัวแทนนำกล่าวแบบออนไลน์คือกัลยาณมิตรน้ำทิพย์สุจริตพานิช ส่วนพระครูภาวนาวิริยวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน ท่านประธานสงฆ์เป็นตัวแทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีตัวแทนนำกล่าวแบบออนไลน์คือกัลยาณมิตรพิมพ์ชวีแอลซิง พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรเทียนชัย ชิดวิเชียรกุล นำกล่าวคำถวายแบบออนไลน์ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายลอนดอน ได้เป็นตัวแทนคณะเจ้าภาพและสาธุชน น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ให้โอวาทเกี่ยวกับการถวายทาน โดยเฉพาะการถวายสังฆทานที่มีอานิสงส์สูงสุด นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านยังได้ร่วมพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรเครือวันสุขเจริญ เป็นตัวแทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และจุดธูปหน้ารูปผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายลอนดอนก็ได้เป็นตัวแทนสาธุชน ทอดผ้าบังสุกุล และภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม ทุกท่านต่างปลื้มปิติในการสั่งสมบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ ผู้มีบุญทุกท่านที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ถึงแม้ว่าจะมาร่วมงานบุญที่วัดไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถที่จะร่วมบุญร่วมงานผ่านออนไลน์ได้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระประจำเดือนมิถุนายน และพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และแฟนเพจ Facebook ชื่อ Seattle Meditation Center เพื่อให้สาธุชนได้มีโอกาสร่วมงานบุญออนไลน์ แม้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรรัตน์กัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย พิธีถวายพวงมาลัยหอมสุคันธมาลา ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรทอมกัลยาณมิตรสุภาวดีเดวิส ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรอนงนาถเวทยโยธิน จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระผ่านการถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น และในโอกาสนี้พระมหาพิษณุ วิสุทธิยาโน ท่านประธานสงฆ์ได้ประกาศผลโครงการสะสมแต้มบุญออนไลน์ ประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้เข้าร่วมโครงการอย่างคึกคักบุญบันเทิง และยังได้ส่งภาพการนั่งสมาธิบูชาข้าวพระที่บ้าน ผ่านทางออนไลน์ มาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ แม้ว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ ด้วยการหมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องทุกวันค่ะ ด้วยบุญนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เราผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยกันค่ะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาของ World News ลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากนะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตาม Boon News ได้หลากหลายช่องทางค่ะ ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ ส่งข่าวมาได้ที่อีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม และปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อัปพลาโหติอกุปพโต คำพูดย่อมไม่เป็นผลแก่ผู้ไม่ทำตาม สำหรับช่วงนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ